你好，สวัสดีค่ะทุกๆคน你们好吗？我是欣欣老师。今天我们要一起学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ โอเค ทบทวนบทที่สี่ก่อนนะคะ复习第四课คำศัพท์生词ทบทวนคำศัพท์นะคะ โอเค ทุกคนมาอ่านพร้อมๆกันตามเราเลย มาทบทวนคำศัพท์กัน安静安静安静เงียบสงบ懂了懂了懂了เข้าใจแล้ว不懂不懂不懂ไม่เข้าใจ举手举手举手ยกมือ 难难难ยาก请ตามเราชนะคะทุกคน请请เชิญตามเราชนะคะ再说一遍再说一遍再说一遍พูดอีกครั้งหนึ่งโอเค ทุกคนตอนนี้เปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบหกนะคะ เรามาฝึกสนทนาการหน้าที่ยี่สิบหกเปิดยังโอเค เปิดหนังสือหน้าที่ยี่สิบหกนะคะโอเค ถ้ารูปภาพเราชื่อมองไม่ชัดเจนก็มองหนังสือนะคะ ทุกคนก็ดูของหนังสือนะคะโอเค มาตามเราชื่อเลย同学们再读一遍同学们再读一遍同学们再读一遍แปลว่าทุกคนเด็กๆหรือว่านักเรียนพวกนักเรียนอ่านอีกหนึ่งรอบเพราะว่าเป็นคุณครูเขาพูดใช่ไหมคะเด็กๆหรือว่าทุกคนนักเรียนพูดอีกหนึ่งรอบอ่านอีกหนึ่งรอบอืมไปได้หลายอย่างเลยความหมายเดียวกันเลยนะคะทุกคนโอเคภาษาจีนตามเหล่าชีหนึ่งรอบนะคะ同学们再读一遍。
真棒 ต่อไปตาม老师นะคะเด็กๆ谁不懂请举手谁不懂请举手谁不懂请举手แปลว่าใครไม่รู้ขอให้ยกมือ โอเคตาม老师อีกหนึ่งรอบนะคะ谁不懂请举手โอเคเรามาดูว่าเด็กๆตอบว่ายังไงตาม老师นะคะทุกคน老师请再说一遍老师请再说一遍老师请再说一遍แปลว่าคุณครูขอให้พูดอีกครั้งตาม老师หนึ่งรอบนะคะ老师请再说一遍真棒ต่อไปโอเคถึงคุณครูเขาถามอะไรนะคะทุกคนมาตาม老师เลย同学们懂了吗同学们懂了吗同学们懂了吗นักเรียนเข้าใจหรือยัง同学们คำนี้แปลได้นักเรียนหรือว่าเพื่อนร่วมห้องหรือว่าเด็กๆอืมแปลได้สามอย่างนะคะงั้น老师จะเอาว่านักเรียนโอเคนะคะนักเรียนเข้าใจหรือยังอันนี้ก็แปลว่านักเรียนเข้าใจหรือยังตาม老师หนึ่งรอบนะคะภาษาจีนตาม老师หนึ่งรอบนะคะ同学们懂了吗แล้วก็ดูเด็กๆเขาตอบว่าอะไร懂了 <laughs> นักเรียนเขาบอกว่า懂了懂了แปลว่าเข้าใจแล้วอ่านักเรียนเขาตอบว่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือ懂了โอเคทุกทุกคนมาตาม老师หนึ่งรอบนะคะ同学们懂了吗懂了懂了真棒โอเคเรามาทำกิจกรรมกันโหต้อง <laughs> ทุกคนเรามาดูนะรูปนี้รู้ว่าจำได้ไหมรูปอะไรรูปนี้รูปนี้เขาเหมือนมีไฟติ้งขึ้นมาใช่ไหมติ้งขึ้นมางั้นก็ต้องเป็นเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วภาษาจีนคืออันไหนนะคะ懂了ใช่ไหม懂了懂了อยู่นี่ ใช่ อันนี้คือ懂了ต่อไปเรามาดูรูปที่สอง ดูเขาเขาเขาเหมือนเศร้านิดหน่อยใช่ไหมเหมือน แล้วก็เอามือมาจับหัวแบบนี้ เหมือนคือไม่เข้าใจใช่ไหมคะทุกคน ไม่เข้าใจ เออ ไม่เข้าใจเราเรียนแล้วใช่ไหม ไม่เข้าใจภาษาจีนคือ 不懂ใช่ไหม งั้น不懂อยู่ไหนนะคะ อยู่นี่ โอเค เอามาที่นี่เลย 不懂 <laughs> งั้นก็ต้องเหลืออันนี้รูปนี้คือ อ่านจิ้ง <laughs> อ่านจิ้งคือ เงียบใช่ไหมคะ อ่านจิ้ง อืม อ่านจิ้งอยู่นี่ อ่านจิ้งมาที่นี่เลย เงียบ อ่านจิ้ง โอเค ทุกคนตอนนี้มาตามเราชื่อรูปภาพฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวา อ่านตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะ ทุกคนตามเลย อ่านจิ้ง懂了不懂真棒โอเค เรามาดูอันนี้นะ รูปนี้คืออะไร รูปนี้ยกมือ ใช่ไหม ยกมือ ยกมือคือจำได้ไหม ยกมือคือ อันไหนอ่ะ ดู ดูอันเนี้ยคำถามสามอันเลยคำถามสามอันเลย ยกมือ ตัวต้องเป็น举手举手คือไหนนะคะทุกคน举手อยู่นี่ <laughs> โอเค举手อยู่นี่นะคะ ต่อไปดูอันนี้ดูรูปนี้เหมือนเขาคำถามเยอะมากเลยใช่ไหมคำถาม งั้นก็หมายถึงว่า ยากใช่ไหมยาก ยาก อยู่ไหนนะยาก ยากคือ นานใช่ไหม นาน นานอยู่นี่ <laughs> นานอยู่นี่ โอเค ดูเขาชี้หนึ่งนิ้วใช่ไหมหนึ่งนิ้วหมายถึงว่า พูดอีกครั้ง หรือว่าพูดครั้ง พูดอีกครั้งหนึ่ง พูดอีกครั้งหนึ่ง ก็ต้องคือ再说一遍งั้นก็ต้องเป็นอันนี้ <laughs> ถูกต้องไหมคะ โอเค ฝั่งซ้ายไปถึงฝั่งขวาตามเราชี้หนึ่งรอบนะคะทุกคน举手再说一遍难真棒เก่งมากเลย โอเค กิจกรรมทำเสร็จแล้วใช่ไหม งั้นต่อไปทุกคนเรามาดูหนังสือหน้าที่สามสิบเปิดหนังสือหน้าที่สามสิบนะคะ เปิดหนังสือหน้าที่สามสิบเราชื่อจะสอนฝึกเขียนอักษรจีนกัน อาทิตย์ที่แล้ว老师สอนไปแถวที่หนึ่งกับแถวที่สองแล้วใช่ไหมอาทิตย์นี้เริ่มจากแถวที่สามนะ老师จะ老师จะสอนแถวที่สามกับแถวที่สี่นะคะทุกคนตอนนี้มองใบแถวที่สามนะคะแถวที่สามคำนี้อ่านว่าอะไรนะ说ใช่ไหม说คือพูดเออเราเรียนว่าขอพูดอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมเรามาเขียนคำว่าพูดอ่า说อืม说อ่านว่า说说มีกี่ขีดนะคะทุกคนมานับพร้อมๆเหล่าชื่อเลยนะคะ一二三四五六七八九九เก้าขีดใช่ไหมเก้าขีดโอเคงั้นมาตามเราชื่อเลยเราชื่อจะพูดขีดเส้นชื่อเฉพาะของภาษาจีนนะคะโอเคขีดที่หนึ่งอันนี้ภาษาจีนอ่านว่าเตียนตามเราชื่อเลยนะคะเตียน <laughs> โอเคต่อไปขีดที่สองอ่านว่าเหิงเจ๋อถีเหิงเจ๋อถีขีดที่สามเหมือนเดิมเหมือนขีดที่หนึ่งเลยเตียนเตียนขีดที่สี่เพียเพียขีดที่ห้าขีดนี้ชื่อชู่ชู่ขีดที่หกเหิงเจ๋อเหิงเจ๋อขีดที่เจ็ดเหิงขีดนี้ชื่อว่าเหิงขีดที่แปดเพียเพียขีดที่เก้าชู่วานโกชู่วานโกเสร็จแล้วเราเสร็จแล้วนะคะโอเคทั้งหมดเก้าขีดนะคะทุกคนมาเขียนตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบนะคะดูดูดูตัวนี้นะคะอ๋อเขียนตามเหล่าชื่อหนึ่งรอบค่ะ点横折提点撇竖横折横撇竖弯钩真棒เสร็จแล้วนะคะทุกคนต่อไปเราไปทุกคำต่อไปนะคะคำนี้ง่ายเลยปู้ใช่ไหมปู้อ่านว่าปู้ปู้คือไม่อย่างที่เราเรียนว่าปู้ตองไม่เข้าใจ ใช่ไหม โอเค งั้นเรามาดูคำนี้นะคะ มีกี่ขีดนะคะทุกคน一二三四สี่ขีดเอง ง่ายเลยใช่ไหม ง่ายกว่าคำเมื่อกี้เยอะเลยใช่ไหมคะ โอเค งั้นเรามาตามเราชื่อเลย เราชื่อจะพูดขีดชื่อของภาษาจีนนะคะ โอเค ขีดที่หนึ่งอ่านว่าหงขีดเป็นนี้อ่านว่าหงหงต่อไป ขีดที่สองเพียเพียขีดที่สามชูชูขีดที่สี่เตียนเตียนโอเค เสร็จแล้ว เขียนตามเราชื่อหนึ่งรอบนะคะทุกคน มาเลยหงเพียชูเตียน เสร็จแล้ว อันนี้อ่านว่า ปู้ ปู้ เก่งมากเลยเจินปัง ต่อไปเรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะทุกคน ตอนนี้เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม นะคะ ตอนนี้เรามาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสาม นะคะ ยี่สิบสาม อืมโอเค ทุกคนมาดูเลย มีหกรูปภาพนะคะ หกรูปภาพ เราไปดูแต่ละรูปภาพคือคำอะไรบ้าง โอเค เรามาดูรูปที่หนึ่งนะ รูปที่หนึ่งจำได้ไหม มีอะไรติ้งออกมาก็ต้องเป็นเข้าใจแล้ว เข้าใจแล้วภาษาจีนอยู่ไหน ตงเล่อใช่ไหม ทุกคนมาเขียนตามเราเชลยตงเล่ออ่าอยู่ในอันที่หนึ่งใช่ไหมหนึ่งอยู่ในหนึ่งอะไรอย่างอยู่ในหนึ่งนะคะ ทุกคนอยู่หนึ่งนี่แหละหนึ่งโอเคตงเล่อหนึ่งหนึ่งนะคะ อยู่ในหนึ่งต่อไปเรามาดูรูปที่สองรูปที่สองมีอะไรเหมือนมีคำถามเยอะเลยใช่ไหมมีอันนี้ก็ต้องเป็นยากยากคืออะไรนะคะ ยากนานใช่ไหมนานนานอยู่ไหนนะคะทุกคนนานนานตามเราชื่อเขียนเลยนะคะนานอยู่ในอันที่ห้านานอืมอยู่นี่แหละนานโอเคนานนานต่อไปเรามาดูรูปที่สามรูปที่สามคืออะไรนะคะห้องเหมือนคือห้องน้ำไหม <laughs> ห้องน้ำนี่แหละ ห้องน้ำหญิงกับห้องน้ำชายอาจจะดูรูปภาพไม่ค่อยชัดเจนแต่อันนี้คือห้องน้ำนะคะอ่า洗手间ห้องน้ำคือ洗手间อยู่อันที่เจ็ดนะคะทุกคนอ่าอันที่เจ็ดค่ะ洗手间เขียนตามเขียนลงไปเลย洗手间洗手间อยู่นี่นะคะ洗手间ทุกคนเขียนตามเราชื่อเลยนะคะ ต่อไปดูรูปที่สี่ยกมือ ยกมือขึ้นใช่ไหม ยกมือขึ้นเป็นอันไหนนะคะ ยกมือ举手ใช่แล้ว ยกมือคือ举手ใช่ไหม举手อยู่ในคำไหน คำที่สี่อืมคำที่สี่อยู่นี่นะคะทุกคนคำที่สี่ คำที่สี่举手อ่า举手ต่อไปเรามาดูรูปที่ห้าเขาชี้หนึ่งนิ้วใช่ไหมหนึ่งนิ้วก็ต้องเป็น再说一遍อ่า再说一遍อยู่ไหน再说一遍ทุกคนเขียนตามเราเลย再说一遍อยู่ในอันที่หกเราชื่อเมื่อกี้ดูแล้วอยู่ในอันที่หกนะคะอืมอันที่หก อยู่นี่再说一遍อืม再说一遍อยู่ในอันที่หกนะคะทุกคน ตามเราชื่อเขียนเลย ต่อไปดูรูปสุดท้าย รูปสุดท้ายคือเหมือนนั่งนิ่งๆเลยใช่ไหม <laughs> นั่งนิ่งๆเลยก็ต้องเป็นอานจิ้งอืมอานจิ้งคือสงบหรือว่าเงียบเออใช่ไหมเงียบเอออานจิ้งเราไปดูว่าอานจิ้งอยู่ไหนนะคะทุกคนอานจิ้ง อานจิ้งอยู่ในคำคำที่สามอืมคำที่สามนะคะอานจิ้ง โอเค เสร็จยังทุกคน อืมเสร็จยัง老师เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนเขียนตาม老师เลย เขียนเลขอยู่ข้างๆก็ได้ เขียนตัวจีนในตรงกลางนะคะ ทุกคน โอเค เสร็จแล้วนะทุกคน เราต่อไปแล้วนะ ต่อไปเราจะสั่งการบ้านแล้วนะคะทุกคน การบ้านเปิดแบบฝึกหัดอีกทีแบบฝึกหัดหน้าที่ยี่สิบสอง หน้าที่ยี่สิบสองนะคะ เมื่อกี้หน้าที่ยี่สิบสามแล้วก็กลับอีกหนึ่งหน้าค่ะ หน้าที่ยี่สิบสามการบ้านคือทำเหมือนเดิมเลยทำเหมือนเดิมปกตินะคะ ยองฝั่งซ้ายนี้ยองเส้นก่อนยองเส้น แล้วก็เขียนตัวอักษรจีนในวงเล็กนะคะยองเส้นก่อนแล้วก็เขียนตัวอักษรจีนในวงเล็ก ไม่ต้องเขียนพินยินนะคะทุกคน โอเค ทำการบ้านเสร็จแล้วต้องถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็ส่งในไลน์ให้เราซื้อนะคะทุกคน ส่งในไลน์ให้เราซื้อโอเคนะคะ ตอนนี้เราซื้ออยากให้ทุกคน ฟังเพลงตื่นเต้นนิดหน่อย เพราะว่าเมื่อกี้เรียนภาษาจีนไปนานแล้ว เรามาพักผ่อนแป๊บนึงนะคะทุกคน มาฟังเพลงพร้อมๆเราซื้อ นิดหน่อย
目光聚焦在舞台，呐喊声热闹澎湃，不要再发呆，让活力全开，跟我拍手一起嗨，帅哥美女排成排，自信宝贝最可爱，你我的动脉被青春主宰，Come on everybody, let's rock tonight，快乐同在，哦，一起来，跟着节奏，一起点头，举起双手，为你加油，出发电流，精神抖擞，冲出地球，自由绽放。目光聚焦在舞台，呐喊声热闹澎湃，不要再发呆，让活力全开，跟我拍手一起嗨，帅哥美女排成排，自信宝贝最可爱，你我的动脉被青春主宰，Come on everybody, let's rock tonight，快乐同在，哦，一起来，跟着节奏，一起点头，举起双手，为你加油，出发电流，精神抖擞，冲出地球，自由绽放，打破规则界限，宁愿再嗨一点，咱们都不会累。大家手拉着手，让我们心心相跳一跳，跳一跳，跟着节奏，晃一晃，晃一晃，一起点头，拍一拍，拍一拍，举起双手，抱一抱，抱一抱，为你加油，笑一笑，笑一笑，出发电流，甩一甩，甩一甩，精神抖擞，转一转，转一转，冲出地球，摇一摇，摇一摇，咱自由绽放。
โอเค เก่งมากเลยทุกคน วันนี้เก่งมากเลยนะคะ ช่วงนี้ข้างนอกอันตรายมาก เราต้องอยู่ในบ้านรักษาสุขภาพด้วยกันนะคะทุกคน เจอกันครั้งหน้าค่ะ再见เด็กๆ同学们再见。